อ่าจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทั้งแม่นิ่มนวลเนาะก็ขอให้ทั้งแม่และครอบครัวจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะ แม่นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นแม่นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดได้ขี้เดียดจังไรอย่าให้มีมาใกล้เด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อแม่เด้อสาธุ
โอ้ ยโอ้ ย ละสายฝนรินห้ำย้อย ห้ำปล่อยปล่อยยอดหมากม่วง ละบ่าวเตียงทองเป็นห่วงน้ำตาลูกกำพร้า สงสารลา พ่อบ่มีเดละแฟนเอ้ยเอ้ยละนา เอออันนี้ขออวยพรให้ท่านสุขสำราญ เอฟ ซีใหม่ นอนหลับไปให้ได้ล้านเตือนขึ้นให้ได้โกดโทษอย่าพานมันอย่าต้องอย่ามองคำกำใจ ชาตินี้ได้สนุกนั่งสนุกนอน สนุกค้อนเงินแสนหาบเอานอเงิน ล้าน โอ้ความดีที่เคยสร้างแต่ปางก่อน บุญจะย้อนกลับมาผลาผล ให้ทำดีเถิดนะทุกๆคน จะเป็นผลตอบแทนแสนยาวไกล รูปร่างดีแข็งแรงกันทั่วหน้า มีเงินตราเข้ามาอย่างมากมาย การเดินทางไปมาก็ปลอดภัย โชคดีมีชัยปีใหม่ทุกท่าน เถิด สาธุเด้อขอให้แม่มีรายได้ทันสมัยกว่าปีแล้วอันว่าเงินคำแก้วแนวใดเหลือใส่ใจ ให้แม่นิ่มนวลมีหลายกว่าปีเก่าบุญให้หลายล้นหลังมา พวกยูทูบเบอร์เฮาเอ๋ย ทุกชาแนวซับให้พุ่งขึ้นสู่ความดัง ให้ได้สมบังคู่ช่องเด้อที่หมายไว้ ให้เจ้าหอมคือดวงดอกไม้ ย่อมือไว้ ว่า ใส่หัวสาธุ สาธุ สาธุ เด้อละเป็นเอ้ยเอ้ยละนา โอ้ ยโอ้ ย ละสายฝนรินห้ำย้อย ห้ำปล่อยปล่อยยอดหมากม่วง ละบ่าวเตียงทองเป็นห่วงน้ำตาลูกกำพร้า สงสารลา พ่อบ่มีเดละแฟนเอ้ยเอ้ยละนา เอออันนี้ขออวยพรให้ท่านสุขสำราญ เอฟ ซีใหม่ นอนหลับไปให้ได้ล้านเตือนขึ้นให้ได้โกดโทษอย่าพานมันอย่าต้องอย่ามองคำกำใจ ชาตินี้ได้สนุกนั่งสนุกนอนสนุกค้อนเงินแสนหาบเอานอเงิน ล้าน โอ้ความดี ที่เคยสร้างแต่ปางก่อน บุญจะย้อนกลับมาผลาผล ให้ทำดีเถิดนะทุกๆคน จะเป็นผลตอบแทนแสนยาวไกล รูปร่างดีแข็งแรงกันทั่วหน้า มีเงินตราเข้ามาอย่างมากมาย การเดินทางไปมาก็ปลอดภัย โชคดีมีชัยปีใหม่ทุกท่าน เถิด สาธุเด้อขอให้แม่มีรายได้ทันสมัยกว่าปีแล้วอันว่าเงินคำแก้วแนวใดเหลือใส่ใจ ให้แม่นิ่มนวลมีหลายกว่าปีเก่าบุญให้หลายล้นหลังมา พวกยูทูบเบอร์เฮาเอ๋ย ทุกชาแนวซับให้พุ่งขึ้นสู่ความดัง ให้ได้สมบังผู้ช่องเด้อที่หมายไว้ ให้เจ้าหอมคือดวงดอกไม้ ย่อมือไว้ ว่าใส่หัวสาธุ สาธุ สาธุ เด้อละเป็นเอ้ย เอ้ยละนา